สวัสดีครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่แปลกแต่จริงมาเจาะลึกกันครับ เป็นบทสัมภาษณ์สุดพิเศษกับเอ่อหมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากองดู ที่จะมาเปิดมุมมองเรื่องชีวกลศาสตร์ในแบบที่เราคาดไม่ถึงเลย
ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เราจะคุยกันผ่านมุมมองของม้าจริง
ครับ เราจะมาสำรวจเรื่องที่ซับซ้อนอย่างการวางตำแหน่งของศีรษะและลำคอ ผ่านสัญชาตญาณของสัตว์ที่สง่างามชนิดนี้ แล้วมาดูกันว่า ภูมิปัญญาของพวกมันจะสะท้อนกลับมาสอนอะไรเรา โดยเฉพาะคนที่ปวดคอบ่าไหล่กันบ่อยๆ ได้บ้าง
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ การพูดคุยวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องกายวิภาคที่น่าเบื่อนะคะ แต่มันเป็นการค้นหาความเชื่อมโยงที่ อืม เหมือนมันขาดหายไประหว่างศีรษะลำคอแล้วก็ร่างกายทั้งหมดของเรา เราจะใช้มุมมองของกองดูเป็นเหมือนกระจกสะท้อน ให้เห็นภาพว่าศีรษะของเรามันทำหน้าที่เหมือนหางเสือของเรือเลย
หางเสือของเรือ
ใช่ค่ะ ถ้าหางเสือติดขัด หรือบังคับมันผิดทิศทาง เรือทั้งลำก็เป๋ไปหมด ร่างกายเราก็แบบเดียวกันเลยค่ะ
โอ้โห เปิดมาแบบนี้น่าสนใจมากครับ งั้นมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่ผมว่ามันทลายความเชื่อเดิมๆไปเลย กองดูเริ่มต้นด้วยประโยคที่ว่า การวางตำแหน่งศีรษะไม่ใช่การกระทำที่ต้องตั้งใจทำ เอ๊ะ ปกติเราจะได้ยินแต่ให้ตั้งคอตรงๆ ไม่ใช่หรอครับ
นี่เลยค่ะ คือเกล็ดความรู้ชิ้นแรกที่น่าทึ่งมาก จากมุมมองของกองดู คือสำหรับสัตว์ที่ใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือรับรู้ที่ละเอียดอ่อนแบบเขาเนี่ย เขาบอกว่าท่าทางของศีรษะที่ดี มันไม่ใช่ผลลัพธ์ของการสั่งให้ทำแต่มันเป็นผลพลอยได้จากการที่ส่วนอื่นของร่างกายสมดุลต่างหาก โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าแผ่นหลังที่เป็นอิสระ
แผ่นหลังที่เป็นอิสระ
ใช่ค่ะ เขาอธิบายความรู้สึกว่า ถ้าผู้ขี่กระตุกบังเหียนแรงๆ หรือพยายามบังคับให้คอโค้งงอสวยงาม โดยที่หลังของเขายังเกร็งอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความสง่างามนะคะ แต่เป็นความตึงเครียดที่แล่นไปทั่วร่างกายทันทีเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับเวลาเราพยายามจะยืดตัวตรง แต่กลายเป็นว่าเราเกร็งหลังแอนอก จนปวดหลังกว่าเดิมไปอีก แสดงว่าจุดเริ่มต้นมันผิดที่สินะครับ
ใช่เลยค่ะ
เราไปโฟกัสที่ปลายเหตุคือคอ แต่ก็องดูเอบอกว่าให้กลับไปดูที่ต้นเหตุคือหลัง
ถูกต้องค่ะ เขาเปรียบเทียบลำคอว่าเป็นเหมือนสะพานที่ละเอียดอ่อนที่เชื่อมระหว่างความคิดของผู้ขี่กับร่างกายของม้า ถ้าหลังซึ่งเป็นโครงสร้างหลักยังไม่พร้อม สะพานนี้ก็จะสั่นคลอนแล้วก็ตึงเครียด เขาเน้นคำว่าการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ที่มาจากเจตนาที่ผ่อนคลายต่างหากที่จะสร้างความแตกต่างมหาศาลเลยค่ะ
พอพูดถึงเรื่องนี้เขาก็มีคำเปรียบเทียบกับมนุษย์ที่ผมว่ามันเห็นภาพมาก เขาบอกว่ามนุษย์เราแบกศีรษะไว้เหมือนคนขี่ม้าที่สวมหมวกใบใหญ่ ถ้าวางไม่สมดุลมันก็จะถ่วงให้เราเสียหลัก เรื่องนี้ในทางกายวิภาคของคนมันเป็นยังไงครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ เพราะศีรษะมนุษย์เราเนี่ยหนักประมาณ ห้า กิโลกรัมนะคะ
ห้า กิโลกรัมเลยเหรอครับ
ถ้าลูกโบลิ่งวางอยู่ตรงแกนกลางพอดี แรงมันก็จะถูกถ่ายเทลงไปตรงๆ สบายๆ แต่แค่เราก้มหน้าเล่นมือถือ ให้ศีรษะยื่นไปข้างหน้าสัก สองถึงสาม นิ้ว แรงที่กดลงบนกระดูกคอมันจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบ สิบ กิโลกรัมเลยนะคะ
แค่แค่สองสามนิ้วเนี่ยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลย ฟังแล้วนึกถึงตัวเองเลยครับ เวลาทำงานหน้าคอมนานๆ คอจะยื่นไปข้างหน้าแบบไม่รู้ตัว พอจะยืดตัวตรง ก็กลายเป็นเกร็งหลังแทน มันคือวงจรอุปบาทที่กองดูพูดถึงเป๊ะๆเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วผลที่ตามมาคืออะไร ก็คือกล้ามเนื้อบ่าส่วนบน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า trapezius เนี่ยแหละค่ะ มันจะทำงานหนักตลอดเวลา เพื่อดึงรั้งศีรษะไม่ให้ล้มขมำ
เหมือนเป็นกรรมกรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นกรรมกรที่เราใช้งานหนักเกินไปจนล้า ไหล่ก็เลยยกสูงขึ้น การหายใจก็ตื้นอยู่แค่ช่วงอก จุดสำคัญที่ก้องดัวชี้ให้เห็นคือ ทางออกไม่ใช่การบังคับให้ตัวเองตัวตรง แต่คือการปล่อยและอนุญาตให้ร่างกายหาสมดุลของมันเอง ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้ เราต้องปลุกกล้ามเนื้อที่หลับไหลบางส่วนให้ตื่นขึ้นมาทำงานก่อน
กล้ามเนื้อที่หลับไหล ฟังดูน่าสนใจมากครับ แล้วเราจะปลุกมันยังไงครับ กองดูลงลึกถึงกายวิภาคส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เขาลงลึกจนน่าทึ่งเลยค่ะ เขาไม่ได้พูดชื่อวิทยาศาสตร์เป๊ะๆหรอกนะคะ แต่เขาอธิบายความรู้สึกของข้อต่อระหว่างกระดูกคอสองชิ้นบนสุด
ซี หนึ่ง กับ ซี สอง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซี หนึ่ง และ ซี สอง ได้อย่างชัดเจนมาก จนเมื่อเรานำมาเทียบกับกายวิภาคของมนุษย์ มันคือตำแหน่งนั้นพอดีเป๊ะเลย กองดัวเรียกบริเวณนี้ว่าห้องโถงแห่งการรับรู้ค่ะ
ห้องโถงแห่งการรับรู้ ทำไมถึงใช้คำนี้ครับ มันพิเศษยังไง
เพราะมันคือจุดแรกสุดที่สมองของเรารับรู้ว่า ศีรษะกำลังจะเคลื่อนไหวค่ะ ข้อต่อ ซี หนึ่ง ซี สอง นี้ถูกออกแบบมาเพื่อการเคลื่อนไหวที่เล็กและละเอียดอ่อนที่สุด ไม่ใช่การหันซ้ายขวาแบบสุดแรง แต่เป็นการพยักหน้าเล็กๆ การเอียงคอน้อยๆ ที่เขาเรียกว่าห้องโถง เพราะมันเป็นเหมือนประตูบานแรกที่เปิดไปสู่การรับรู้การเคลื่อนไหวทั้งหมดของร่างกาย
อ๋อ
ลองทำตามตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ลองนั่งสบายๆ แล้วแค่คิดว่าจะพยักหน้าลงลึกน้อย โดยที่ยังไม่ต้องขยับจริง
แค่แค่คิดเหรอครับ
ๆ แค่คิดค่ะ คุณจะรู้สึกถึงการเตรียมพร้อมเล็กๆ ที่เกิดขึ้นลึกๆ บริเวณต้นคอใต้ฐานกะโหลก นั่นแหละค่ะ คือประตูสู่ห้องโถงบานนั้น
เฮ้ย จริงด้วยครับ มันมีความรู้สึกเหมือน มีอะไรบางอย่างตื่นขึ้นมาจริง ๆ ด้วยครับ
สิ่งที่เพิ่งตื่นขึ้นมานั่นแหละค่ะ คือกลุ่มกล้ามเนื้องอคอชั้นลึก หรือ deep neck flexors หรือที่ฉันเรียกว่ากล้ามเนื้อแกนกลางของคอ
กล้ามเนื้อแกนกลางของคอ
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนเสาเข็มที่มองไม่เห็น คอยพยุงกระดูกคอ แต่ละข้อไว้อย่างเงียบๆ การพยักหน้าที่แสนเบาและเล็กน้อยนี้ กองดูถึงกับเรียกมันว่า ลมหายใจแรกของลำคอเลยนะคะ
ลมหายใจแรกของลำคอ
ค่ะ มันคือการเคลื่อนไหวแรกที่ควรจะเกิดขึ้นเพื่อปลุกกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ให้พร้อมทำงาน ก่อนที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างกล้ามเนื้อบ่าจะเข้ามาแย่งซีน
โอ้โห นี่แสดงว่าอาการปวดบ่าเรื้อรังของหลาย ๆ คน อาจจะมีต้นตอมาจากการที่เราลืมวิธีพยักหน้าที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นสัญญาณแรกที่ร่างกายส่งไปปลุกกล้ามเนื้อมัดที่ลึกที่สุดในคออย่างนั้นเหรอครับ
เป็นไปได้สูงมากค่ะ เพราะในชีวิตประจำวันเรามักจะข้ามขั้นตอนลมหายใจแรกนี้ไป แล้วใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เป็นกรรมกรทำทุกอย่างแทน
ผลก็คือ
ผลก็คือกล้ามเนื้อแกนกลางที่ควรจะทำงานก็อ่อนแอลงเรื่อยๆ ส่วนกรรมกรก็ทำงานหนักจนบาดเจ็บ กลายเป็นวงจรที่แก้ไม่ตก กองดูยังเชื่อมโยงเรื่องนี้กลับไปที่ม้าด้วยนะคะ เขามีกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เชื่อมศีรษะกับหัวไหล่ ถ้ากล้ามเนื้อมัดนี้ทำงานหนักเกินไป คอของเขาก็จะแข็งทื่อไปหมด หลักการเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ คือลำคอไม่เคยทำงานเดี่ยวๆ มันคือสะพานที่เชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน
พอฟังเรื่องกล้ามเนื้อชั้นลึกที่ถูกใช้งานน้อยแบบนี้แล้ว มันทำให้ผมนึกถึงหลักการของพิลาทิสเลย ที่เน้นการเคลื่อนไหวเล็ก ๆ แต่แม่นยำ ไม่ทราบว่ากองดูได้พูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมครับ ว่ามีท่าไหนที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อส่วนนี้ได้บ้าง
พูดถึงแบบตรงจุดเลยค่ะ และท่าแรกที่เขาชื่นชมมากที่สุดก็คือท่าที่เรียกว่า cranio vertebral flexion ซึ่งมันก็คือการฝึกลมหายใจแรกของลำคอ ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้แหละค่ะ เขาเรียกมันว่าเป็นอัญมณีแห่งความแม่นยำ
ท่านี้ทำยังไงครับ
ง่ายมากค่ะ แค่นอนหงาย ชันเข่า แล้วลองพยักหน้าเบาๆ เหมือนกำลังจะพูดว่า อืม หรือใช่ โดยให้รู้สึกว่าคางเคลื่อนเข้าหาลูกกระเดือกเล็กน้อย และท้ายทอยด้านหลังยืดยาวออกไปตามพื้น
อืม
มันเป็นการเคลื่อนไหวที่เล็กมากๆ จนคนอื่นมองแทบไม่เห็น แต่ความรู้สึกภายในมันยิ่งใหญ่มากค่ะ มันคือการส่งสัญญาณโดยตรงไปปลุกกล้ามเนื้อแกนกลางให้ตื่น พร้อมกับบอกให้กล้ามเนื้อบ่าที่เกร็งอยู่ว่า เฮ้ย พักก่อนก็ได้นะ กองดูเปรียบเทียบว่ามันเหมือนม้าที่กำลังผ่อนคลายและพยักหน้าเบาๆ ซึ่งไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการรับฟังร่างกายของตัวเอง
แค่พยักหน้าเบาๆเนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมยังรู้สึกว่ามัน เอ่อ ง่ายเกินไปหน่อย
นี่เป็นกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกลงไปค่ะ เรามักจะคิดว่าการออกกำลังกายที่ดีต้องใหญ่ ต้องแรง ต้องรู้สึก burn แต่กองดูย้ำว่าการเคลื่อนไหวที่ดูเล็กน้อย ไม่ได้แปลว่ามันไม่ลึกซึ้ง
อืม
ท่านี้คือการวางรากฐานใหม่ทั้งหมด เมื่อรากฐานแข็งแรงแล้ว เราถึงจะไปต่อท่าที่ใหญ่ขึ้นได้ อย่างท่าที่ สอง ที่เขาชอบมากคือ modified abdominal prep หรือการเตรียมบริหารหน้าท้อง
อ๋อ ท่าซิทอัพใช่ไหมครับ
คล้ายๆ แต่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ ซิทอัพส่วนใหญ่มักจะใช้แรงกระชากจากคอ แต่ท่านี้มีเป้าหมายเพื่อเชื่อมต่อร่างกายส่วนบนและส่วนล่างเข้าด้วยกัน เมื่อเราปลุกลำคอให้เป็นอิสระได้จากท่าแรกแล้ว เราจะสามารถเริ่มม้วนกระดูกสันหลังส่วนอกขึ้นมาได้ โดยไม่รู้สึกตึงที่คอเลยแม้แต่น้อย
โห ความรู้สึกที่ได้มันจะเหมือนคลื่นที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากซี่โครง ไม่ใช่การหดเกร็ง กองดูถึงก็บอกว่าอยากให้คนขี่ม้าทุกคนทำท่านี้ก่อนขึ้นขี่ม้า เพราะมันจะเปลี่ยนการรับรู้ร่างกายไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับ จากการปลุกกล้ามเนื้อเล็กๆ ไปสู่การเชื่อมโยงการเคลื่อนไหวที่ใหญ่ขึ้น แล้วมีท่าอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ท่าสุดท้ายที่เขาพูดถึงคือ modified breaststroke หรือท่าที่คล้ายๆ การว่ายน้ำท่ากบแต่ทำบนบก ท่านี้เขาบอกว่ามันคือบทสรุปของความสง่างามจากภายในค่ะ ความสง่างามจากภายใน
ค่ะ เราจะเริ่มในท่านอนคว่ำจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวมาจากสายตาที่มองนำไปข้างหน้า จากนั้นให้รู้สึกว่ายอดศีรษะเคลื่อนห่างออกจากปลายกระดูกก้นกบ เหมือนมีใครมาดึงเราให้ยืดยาวออกไปทรวงอกจะเปิดออกอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่มีความตึงที่คอหรือบ่าเลย กองดูเปรียบเทียบว่ามันเหมือนม้าที่ยืดตัวขึ้น ไม่ใช่เพื่อโอ้อวด แต่เพื่อเปิดปอดให้หายใจได้ลึกและดีขึ้นค่ะ
ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ ตั้งแต่การรับรู้เล็กๆ ที่ต้นคอไปจนถึงการเคลื่อนไหวที่สง่างามของทั้งร่างกาย ทีนี้กองดูมีคำแนะนำสำหรับคนที่ทำหน้าที่สอนการเคลื่อนไหว อย่างครูพิลาทิส หรือนักกายภาพบำบัดบ้างไหมครับ เพราะการสื่อสารเรื่องพวกนี้ดูจะละเอียดอ่อนมาก
มีค่ะ และฉันคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคน ไม่ใช่แค่ผู้สอน ประเด็นหลักของเขาคือเรื่องภาษาที่เราใช้สื่อสารกับร่างกายตัวเองและผู้อื่น เป้าหมายไม่ใช่การสั่งให้ทำท่าที่ตายตัว แต่คือการเชื้อเชิญให้เกิดการรับรู้จากภายใน เขาให้ตัวอย่างที่ชัดมากค่ะ
อย่างเช่นอะไรครับ
มัด ให้ลองใช้คำพูดที่เชิญชวนกว่านั้น เช่น ลองปล่อยให้ต้นคอด้านหลังรู้สึกยืดยาวออกไปสิคะ
อืม
หรือแทนที่จะบอกว่ายืนตัวตรง ซึ่งอาจทำให้คนแอนอกเกร็งหลัง ให้ลองพูดว่า ลองรู้สึกว่าศีรษะของคุณลอยเบาๆ อยู่บนยอดกระดูกสันหลัง เหมือนลูกโป่ง เห็นไหมคะ ว่าความรู้สึกมันต่างกันลิบลับเลย
ต่างกันมากจริง ๆ ครับ คำพูดแบบหลังมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และอยากจะค้นหาร่างกายตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือต้องเคารพจังหวะของแต่ละคน กองดูย้ำว่าสำหรับม้าแล้วความไว้วางใจสำคัญที่สุด การบังคับไม่เคยสร้างผลลัพธ์ที่ดี ร่างกายคนเราก็เหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุด มักจะมาจากการเคลื่อนไหวที่อ่อนโยนที่สุดค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี้แล้วเหมือนได้เปิดโลกทัศน์ใหม่เกี่ยวกับการดูแลคอบาไหล่เลยครับ เรามาลองกลั่นเอาแก่นสำคัญจากมุมมองของกองดัวกันอีกสักครั้งดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าจะให้กลั่นออกมาเป็นแก่นจริง ๆ ฉันว่ามีอยู่ สี่ ข้อหลักๆ ค่ะ หนึ่ง. ลำคอไม่ใช่เกาะที่อยู่โดดเดี่ยว สุขภาพของมันขึ้นอยู่กับอิสรภาพของแผ่นหลังและกระดูกสันหลังทั้งหมด
ครับ
สอง. ร่างกายเรามีทีมงาน สอง ทีม ทีมกล้ามเนื้อแกนกลางที่ทำงานเงียบ ๆ เพื่อความมั่นคง และทีมกรรมกรที่มักจะโวยวายและทำงานหนักเกินไป หัวใจสำคัญคือการปลุกทีมแรกให้ตื่น
อืม ปลุกทีมที่หลับไหล
ใช่ค่ะ สาม. การเคลื่อนไหวที่ทรงพลังงานที่สุด ไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่ใช้แรงมากที่สุด แต่คือการเคลื่อนไหวที่เล็กที่สุด ละเอียดอ่อนที่สุด และทำด้วยความตระหนักรู้ที่สุด อย่างเช่นการพยักหน้าเบาๆ
และข้อสุดท้าย
และข้อสุดท้ายภาษาที่เราใช้กับร่างกายตัวเองสำคัญมาก มันคือคำเชิญไม่ใช่คำสั่ง
และกองดูก็ทิ้งท้ายไว้อย่างสวยงามเกี่ยวกับบทบาทของศีรษะ
ใช่ค่ะ เขาสรุปว่าศีรษะคือหางเสือที่ต้องสอดคล้องไปกับคลื่นของร่างกายทั้งหมด และการพยักหน้าที่ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา จริงๆ แล้วมันไม่ใช่การยอมจำนนนะคะ แต่คือการคารวะต่อความสมดุล เป็นการแสดงความเคารพต่อภูมิปัญญาของร่างกายเราเอง
โอ้โห การคารวะต่อความสมดุล เป็นคำที่ลึกซึ้งมากครับ เพื่อทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ครุ่นคิดต่อ กองดูกล่าวว่า การเคลื่อนไหวเริ่มต้นจากความคิด ผ่านการขัดเกลาที่ลำคอ และแสดงออกผ่านกระดูกสันหลัง เขาเรียกมันว่าบทกวีแห่งชีวิต
แล้วเพื่อต่อยอดจากแนวคิดนั้น ฉันอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองไปขบคิดกันดูค่ะ ในเมื่อการพยักหน้าธรรมดาธรรมดาที่เราทำกันทุกวัน สามารถเป็นได้ทั้งการคารวะต่อความสมดุล และลมหายใจแรกของลำคอ แล้วจะมีการเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันแบบไหนอีกที่เราอาจมองข้ามพลังของมันไป การวางเท้าตอนเดิน การจับแก้วกาแฟ หรือแม้แต่การถอนหายใจ ความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งอะไรที่การกระทำเล็ก ๆ เหล่านั้นอาจกำลังเปิดเผยเกี่ยวกับบทกวีแห่งชีวิตของตัวเราเองอยู่คะ